ไม่นะลูกไม่นะโอ้ โอ้โหอย่างสวยโอ้โห2-0นี่ครับ อันนี้คือห้องที่ลุงเบียร์อยู่ทุกๆวันใช่ไหม ก็เราจะแข่งเนี่ยในแชทเนี่ยเปิดแชทแกเปิดแชทใช่ไหมมันก็จะเป็นขวามือใช่ปะ ขวามืออย่างเงี้ยอันนี้คือ ลงชื่อได้เลยมี3คนแล้ว เวลาแข่งของเดือนที่แล้วก็ประมาณนี้ส่งผลตามนี้เลย ส่งบายส่งผลใช้ ห้องนี้เป็นหลัก 100% นะครับในการแข่งขันเนาะ ไม่มาในดิสแพ้บายเห็นกันอยู่ แบบ 100% ครับ สามทุ่มครึ่งฮะ สามทุ่มครึ่งจะต้อง พร้อมไม่พร้อมก็เป็นการเข้าใจว่าน้องไม่ว่างก็แพ้บายไปก็แค่นั้นเอง ทำไมถึง สามทุ่มครึ่ง เพราะว่าก็เป็นเวลาที่แบบ ผีกำลังตักผ้าอ้อมของพวกเรากันอยู่แล้วนะอุ้ยจังหวะนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟ โอ้โห